และทีนี้ ในวิธีคิดของทางจิตไม่ใช่ทางศาสนานะครับดูว่าเขาคิดยังไงกัน
อืม
เขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราประสบความ สำเร็จความท้าทายและความเครียดแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ว่าความเครียดไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงสิ่งที่ควรทำที่สุดก็คือรีบวางเป้าหมายใหม่ให้เร็วที่สุด เพราะว่า อดีตเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้แล้ว
อืม
ปัจจุบันวางเป้าหมายใหม่ทันที
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนเครียดจัดเนี่ยรีบวางเป้าหมายใหม่ เขาก็จะเริ่มตระหนักว่าควรจะวางเป้าหมายไปในระดับไหน
เขาเปลี่ยนจิต
ที่เป็นไปได้
เขาเปลี่ยนจิตมาที่เป้าหมายนี้แล้วเขาไม่จมฝังอยู่กับอดีตเขาไม่ซึมเศร้า
ใช่ ครับ เขารีบวางเป้าหมายใหม่เลย
เขารีบเปลี่ยนมาตรงนี้เลย
ใช่
แล้วก็พยายามใหม่
ใช่
กระตือรือร้นมันใหม่
ครับแต่ทีนี้คนที่ผิดหวังเนี่ยเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ จากวางเป้าหมายเดิมฉันจะเป็นมหาเศรษฐี
อืม
ฉันจะไม่เป็นหนี้สินมันไม่เหมือนกันนะครับ เขาก็จะเริ่มวางเป้าหมายที่มันเริ่มเหมาะสมและสอดคล้องกับตัวเขามากขึ้นก็คือเขาเริ่มอัตราลดลงจากวางเป้าหมายเดิมให้มันลดลงมาแล้ว
อืม อื ม อืม อืม
นะครับรีบวางเป้าหมายใหม่ให้ทันไม่ต้องวางเป้าหมายไกล
อืม
รีบวางเป้าหมายใกล้สำเร็จบ่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆก็ระวังแล้วกันที่จะเกิดอัตรา
อืม
เอาให้มันนิ่งๆคงเส้นคงวา
อืม
นะครับ
ค่ะ
ผมมานึกถึงเรื่องอะไรรู้ไหมครับ
เรื่องอะไรคะ
เศรษฐกิจพอเพียง
อ๋อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงตรัสเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเริ่มต้นจากจิต
อ่า
แท้ที่จริงก็คือการวางเป้าหมายก่อนให้พอดี
อ่าใช่
พอเพียง
พอเพียง
ดังนั้นเนี่ยอยู่สถานภาพไหนไม่ว่าจนหรือรวยเนี่ย
อ๋ออืม
วางจิตเป้าหมายที่พอดี
อืม
ไม่ให้เกิน และก็ไม่ให้ต่ำ พอดีพอเพียง
อืม
ในทางศาสนาก็คือไม่มีอะไรที่สุดโต่ง
อืม
แม้แต่พระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ไม่อดอาหารจนเสียชีวิต
ใช่
ยังต้องฉันอาหารเพื่อความอยู่รอดของชีวิตจึงจะปฏิบัติธรรมได้
อืม ใช่
ดังนั้นความเครียดเกิดขึ้นจากการวางเป้าหมาย
อืม
อโศกพยายามจะละทิ้งทรัพย์สินส่วนตัว
อืม
ก็เพื่อละทิ้งการกอบโกยที่เป็นเป้าหมายทาง
อืมความโลภ
ความโลภ
โลภความโลภ
นะครับ หรือ ท่าน พ่อครูเนี่ยนำทัพในการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายครั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรายึดติดแต่ผล
อืม
เราก็จะไม่มีโอกาสฝึกปฏิบัติธรรมอย่างทุกวันนี้
ถูก ใช่
แต่ถ้าเรายึดการกระทำที่เราได้ทำมันจะเป็นการวางเป้าหมายแบบใหม่
อืม ค่ะ
คือได้ทำแล้ว
ค่ะ <laughs> ค่ะ
พอใจแล้ว เขาเรียกว่า เป็นการปฏิบัติโดยการเลือกเป้าหมายในสิ่งที่ไม่มีทางผิดหวัง
อืม
ก็คือ
อืม
วางเป้าหมายในสิ่งที่ได้ทำ
อืม
หรือสิ่งที่เรียกว่าให้ง่ายขึ้นก็คือเพียรที่งานแต่วางที่ผล
เออใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่มีทางมี ความผิดหวังเกิดขึ้น
อาจารย์ว่า
หรือการวางอัตราที่เกินพอดีได้
ถูก อาจารย์นะนึกถึงคำกลอนบทหนึ่งอะนะที่ฟารักเคยเรียนตอนนั้นอยู่จุฬาแล้วก็เขาเขียนไม่ทราบว่ามาจากอโศกหรือว่ามาจากข้างนอกนะแต่ว่ามันเป็นหนังสือที่รวมอยู่ในหนังสือชาวอโศกอะเขียนว่าให้เราสำรวมชีวิต
ครับ
โกงคันศรจนสุดล่า สุดล่าในสุดโลกเลยนะก็ยังมีเวลาที่มันจะคืนกลับ นะคะ แล้วก็แม้คุณจะมีทองหรือหยกอยู่เต็มห้องแต่คุณก็ไม่อาจรักษามันไว้ได้โดยปลอดภัย ภาคภูมิใจกับเกียรติยศชื่อเสียงและความมั่งคั่งแต่ก็ย่อมมีวันตกต่ำมาถึงสักวันหนึ่ง เพราะฉะนั้น ให้ถอนตัวออกจากการงานเมื่อสำเร็จลง นั่นคือวิถีทางแห่งสวงสวรรค์
ผมว่านี่ถูกทางที่สุดและผม
ถึงเข้าใจเลยไง
ครับเพราะฉะนั้นแล้วการวางเป้าหมายสำคัญมาก
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วการวางเป้าหมายที่ ทำให้เราเกิดทั้งอัตตาหรือความผิดหวังก็ไม่ถูกทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น
คือเราต้องรู้ว่าเราใช้งานอย่างเช่นรับดาบจนแหลมคม
ครับ
ก็มีเวลาที่มันจะทื่อเพราะเราใช้ไปใช้ไปมันก็ต้องทื่อสักวันหนึ่งเพราะว่าการกระทำอะไรก็แล้วแต่แหละ
ใช่ ใช่
เราหวังแต่ในส่วนที่ว่าเรารับให้มันคมก็ใช้พองานนี้เราหั่นผักไปจนถึงจุดหนึ่งมันทื่อแล้วก็มีคนมาช่วยรับใหม่
ครับ
เราก็ตั้งเป้าหมายใหม่ว่าถึงแม้มันจะสึกไปแต่ว่าเราทำให้มันคมได้แล้วก็มาใช้ใหม่
ครับ
ทำแล้วเราก็มาใช้ใหม่เพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียใจเลยว่าอุ้ยฉันซื้อมาอย่างดีทำไมมันทื่อแล้วอะไรเงี้ยเราต้องแก้ไขปรับปรุงอยู่เสมอไง
ครับ ถูกต้องครับ
ตั้งเป้าใหม่ไปเรื่อยๆว่าเราต้องใช้งานจนกว่ามันจะเหี้ยนหายไปเลยหมดไปเลย
ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีภาวะที่เราเครียด สิ่งที่เราควรทำก็คือรีบวางเป้าหมายใหม่
ค่ะ
ที่เป็นไปได้เป็นจริงแล้วก็อย่าไปกำหนดผลจากเรื่องอื่นที่เราควบคุมไม่ได้
ก็คือพอเพียงในส่วนที่เป็นอัตภาพของเราตามความสามารถอ่ะ
ที่เป็นตัวเรา ให้วางเป้าหมายในสิ่งที่เราเป็น
ค่ะ
ในสิ่งที่เรากำหนดเองได้
ถูก
อันนั้นน่ะคือไม่มีทางที่จะผิดหวังเพราะเรากำหนดแค่ว่าเราได้ทำแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับที่ผมอาจจะเคลื่อนเรื่องเขาพระวิหาร
ค่ะ
เรื่องโหวตโนอาจจะไม่สำเร็จ
<laughs> ค่ะ
แต่ทำแล้วต้องวาง ตั้งเป้าที่ว่าได้ทำแล้วไม่เสียชาติเกิดแล้วไม่ติดค้างในใจแล้ว
อืม อืม อืม
ผลเป็นยังไงเป็นสิ่งที่นอกเหนือตัวเราเราคุมไม่ได้หรอกครับ
นั่น แสดงว่าอาจารย์คิดถูกแล้วอาจารย์คิดในแง่บวกไงขอให้ได้ทำเพียงแต่เราได้ทำมีพฤติกรรมของการต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองเนี่ยเราก็ชื่นใจอิ่มใจไงเพราะเราได้ทำแล้วแม้ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามนะใช่ไหมคะอาจารย์
ได้ทำ ใช่ ครับถูกต้องครับ
อาจารย์ตอนนี้อาจารย์ก็รู้สึกเป็นยังไงคะก็รู้สึกไม่
ก็ได้ทำขอได้ทำ
ทำ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญผมมากเลยนะครับเพราะว่า ได้ถูกดำเนินคดีร่วมกับพ่อครูในบางคดีแล้วก็รอดด้วยกันเนี่ย
<laughs> ค่ะ เออ
ถือว่าเรา
เออเป็นวาสนาบารมีสูงส่งมากเลยนะนี่
ที่สุดแล้วนะครับ เป็นวาสนาบารมี ครับ เอาละ
อะค่ะ
สำหรับคนที่ยังไม่ปฏิบัติธรรมขณะนี้อยากจะลดความเครียดอย่างที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
รีบวางเป้าหมายใหม่วางจิตใหม่
อืม ค่ะ
อโศกเนี่ยมาถูกทางแล้วเพราะว่าสละทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็แต่จิตต้อง ต้องเชื่อจริงๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นอโศกแล้วมีแต่ภายนอกที่แบบมีหม้อห้อมหรือว่าไม่ใส่รองเท้าอย่างเดียว
ค่ะ
จิตต้องวางให้ได้จริงๆที่เป้าหมายที่ไม่ให้เราเครียดและเป็นไปได้ว่าได้ทำแล้วทำแล้วทำทุกวันมันก็ไม่เครียดทุกวันถูกไหมครับ
อืม อืม ค่ะ
สำเร็จทุกวันด้วย
อืมอืมอืม
นะครับแล้วอัตราที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากผลลัพธ์ด้วยเกิดขึ้นจากการกระทำเราเองไม่มีทางเกิดทั้งอัตราไม่มีทางเกิดทั้งความเครียดเกิดขึ้นได้เลย
ใช่ อืม อืม อืมอืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
เอาละมาถึงสุดท้ายคือถ้าเกิดชาวบ้านทั่วไปไม่ได้ปฏิบัติธรรมขนาดนี้นะครับ
ค่ะ ไม่ได้เรียนรู้ธรรมะนะ
ผมก็แนะนำว่าวิธีการลดความเครียดเนี่ยคือการวางท่าโพสจากงานวิจัย
อือฮึ
ในการลดคอร์ติซอลและเพิ่มเทสโทสเตอโรน
อืม
นะครับ ก็คือวางท่าเหมือนผู้ได้รับชัยชนะ
อ๋อหมายถึงจะ make ขึ้นมาใหม่เหรอ make ทำใจขึ้นมาเลย
เมคขึ้นมาใหม่ กางแขน
กางแขน <laughs> ค่ะค่ะอ๋อเหรอคะอ๋อ
2 นาทีขอ2 นาทีต่อรอบ ครับถ้าเป็นโยคะคุณก็จะคลายเครียดเองรู้สึกได้ในทุกครั้งที่ท่าแบบนี้
อ๋อ คือ
ชี่กงอย่างเงี้ยครับ
สร้างจิตให้ไม่เครียดด้วยการทำที่กาย
ที่กาย
แล้วส่งผลไปถึงที่จิตจริงเหรอคะอาจารย์วิจัยแล้วเหรอคะ
ส่งที่จิต จริงครับอันนี้วิจัยจากฮอร์โมนเลย
อ๋อทำได้
ขอ2 นาทีต่อรอบแล้วก็ยิ้มเลยนะครับยิ้มให้มีความสุขนะครับกางแขน
<laughs> 2 นาที กางแขน
กางขา
กางขา
ห้ามห่อไหล่ห้ามไขว่ห้างห้ามกอดอกห้าม เท้าแขนแบบนี้ทุกอย่างเนี่ยมันจะยิ่งแย่ลงหมด
อ๋อ
นะครับแล้วก็ห้ามนอนก่ายหน้าผากนอนก็นอนหนุนหัวแบบนี้
อืม
นะครับ เราจะรู้สึกทันทีทุกคนเพราะฮอร์โมนจะเปลี่ยน
อ๋อเหรอคะอื
ขอแค่ 2 นาทีเท่านั้นนะครับ
ม
แต่มันก็ไม่ลึกเท่ากับการปฏิบัติธรรมอย่างที่ชาวอโศกทำอยู่ซึ่งผมเนี่ยคนนอกนะก็เห็นรู้ว่ามัน
อืม อืม เออ วิธีไหนที่ดีก็เอาก่อนนะ
ครับก็เห็นรู้เลยว่าอโศกเนี่ย
เออ
สุดยอดแล้ว
ค่ะ
สุดยอดแล้วมาถูกทางทั้งงานวิจัยคืองานวิจัยที่ผมเสริมเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าอโศกเนี่ยมาถูกทางแล้ว
อาจารย์คะถ้าจะ
ขอแค่ปรับปรุงบางอย่างในเรื่องอาหาร
อืม อืม
นะครับ ความสมดุล
อืม
สำคัญนะครับ
ค่ะ
ผมอย่างที่ผมบอกครับกรดและด่างเนี่ย
อืม
เราหลีกเลี่ยงกรดด่างสุดโต่งก็ไม่ได้
ใช่
เราหลีกเลี่ยงร้อนเย็นสุดก็ไม่ได้
มันสุดโต่งไม่ได้
เราอยากล้างพิษแต่ล้างพิษสุดโต่งก็ไม่ได้นะครับ
ก็ไม่ได้
ทุกอย่างเนี่ยมันมีสมดุลของมัน ผมเนี่ยถึงเน้นงานแลบคือตรวจคน
อ
ตรวจเลือืดตรวจภูมิกระแสไฟฟ้า
ม วิทยาศาสตร์เลย
ต้องวัดได้
ไม่ยกเมฆ
ครับทุกอย่างจะต้อง
ไม่คาดการณ์
ไม่เอาอย่างนั้น
ไม่คิดเอาเอง
ไม่คิดเอาเองเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะโน้มน้าวคนที่เชื่อผลทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
เออ
เราต้องการแนวร่วมใช่ไหม
แล้วเหรอใช่สิ
ถ้าผมไม่ใช่หมอด้วยถ้าผมไม่มาพร้อมกับงานวิจัยนายปานเทพเห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้
เออ <chuckles> เออ
เราก็คงไม่มาพูดคุยกันถึงจุดนี้
อันนี้ไม่ใช่นายปานเทพไม่ใช่อาจารย์ปานเทพแต่ว่าอาจารย์ปานเทพเป็นส่วนหนึ่งในการนำผลนี้มาแล้วประมวล
ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ครับ แล้วก็มาเล่าให้ฟัง
และมาเล่าให้ฟังค่ะ
ถือว่าเรามาปฏิวัติสุขภาพด้วยการปฏิวัติวิถีชีวิต
ค่ะ อื
เราเรียกว่าเป็นวิถีชีวาเวชศาสตร์
อ่า
Lifestyle Medicine ที่เริ่มต้นได้จากตัวเราเอง
ค่ะ ค่ะ
และหมอคนนี้ก็จะอยู่กับเรา 24 ชั่วโมง อยู่ตลอดเวลาควบคุมอาหารการกินออกกำลังกายทุกอย่าง
อืม อืม ค่ะ
ไว้ถึงเวลาถ้าผมโชคดีจะจัดหลักสูตรนี้ให้สำหรับประชาชนทั่วไป
โอ้เยี่ยม
ได้มีโอกาสรู้ทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะเรื่องที่ผมพูดนะครับ
อืม
ตั้งแต่กดจุดนวดคนในบ้านนะครับ คลายเส้นแก้อาการน้ำร้อนน้ำรั่วแผลเปิดเป็นไข้เป็นหวัดทำอะไรที่เป็นหมอด้วยตัวเองที่ไปไม่ต้องไปหายา
อ๋อ
ไม่ต้องไปหาหมอก่อน เป็นหมอด้วยตัวเราเองและคนในครอบครัว นะครับ
จริงจริง
ไว้ถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็คิดว่าน่าทำให้คนหายป่วยมากขึ้น
โอ้
นะครับ และก็ทำให้คนป่วยน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ในท้ายที่สุดครับ
ค่ะอาจารย์คะเรายังมีเวลาเหลืออีก2 นาทีอาจารย์จะมีอะไรอีกนิดไหมคะหรือว่าจะให้ฟ้ารัก
คือจะอยากจะสรุปอย่างนี้นะครับว่า
ขอ ค่ะ
ถ้าผมพูดเรื่องนี้ผมพูดงานวิจัยพวกนี้มาเป็นปีที่ 5 แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นที่ผมพูดเนี่ยมันพูดเพียงแค่เสี้ยวเดียว
มีอีกมากมาย นิดเดียว อืม
แต่ผมคิดว่าผมก็คัดกรองมาเพื่อมาบอกท่านผู้ชมว่า
อืม
การละเรื่องเนื้อสัตว์
ค่ะ
แป้ง
อืม
น้ำตาล
ค่ะ
นะครับการออกกำลังกายเอาพิษออกเนี่ย
ค่ะ
รวมไปถึงแม้กระทั่งการวางจิตเนี่ย
ค่ะ
เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่เพื่อความเป็นอมตะ
อืม
ผมปฏิบัติเรื่องนี้เพื่อเป็นเครื่องมือ
อืม
ในการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
ดังนั้นก็อยากจะให้ชาวอโศก ที่อยู่ในแก่นธรรมอยู่แล้วอยู่กับพ่อครูอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มองสุขภาพเป็นกระพี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อไปสู่แก่นธรรม
แกนแห่งธรรมะ
ครับแล้วเราก็มาทำงานสุขภาพเพื่อดึงคนให้มาเข้าสู่กระพี้แห่งธรรมให้ได้มากขึ้น
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
เราก็จะมีมวลประชาชนที่มีการปฏิวัติที่แท้จริงคือปฏิวัติ
อืมในวัดสุขภาพ
สุขภาพที่นำไปสู่การปฏิวัติทางจิตวิญญาณ
วัดทางจิตวิญญาณ
และ การปฏิวัติความคิดและจิตวิญญาณสำคัญกว่าปฏิวัติรัฐธรรมนูญ
เพราะเมื่อปฏิวัติจิตวิญญาณได้แล้วรัฐธรรมนูญก็ไม่จำเป็น
ไม่สำคัญครับ
เพราะว่าเราได้ทำตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าและถ่ายทอดสู่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ซึ่งท่านประกาศตนแล้วว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์
ครับ
พระโพธิสัตว์ก็คือเหรียญหน้าเดียวกับพระอรหันต์นะคะพลิกหน้าหนึ่งก็โพธิสัตว์ก็คือท่านมาทำประโยชน์ท่านประโยชน์ผู้อื่นแต่ผู้จะทำประโยชน์ผู้อื่นได้อย่างอาจารย์ปานเทพก็ต้องศึกษาวิจัยค้นคว้าและทดลองปฏิบัติเช่นเดียวกันพ่อครูท่านได้สำเร็จอรหันต์แล้วแล้วกำลังทำในรอบของที่จะไปเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตนะคะซึ่งอาจจะไกลโพ้นท่านยังไม่กำหนดเอาละในเมื่อจบลงตรงนี้ก็อยากจะขออนุโมทนา ค่ะกับอาจารย์อย่างมากเลยนะคะขอเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย น้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ เครื่องฟอกอากาศแมเนเจอร์ ฟอกสะอาด อากาศสดชื่น
Manager Alkaline Water Quality Water Quality Life.
Manager Lab คลินิกเทคนิคการแพทย์คือคำตอบและความมั่นใจในการดูแลสุขภาพของคุณและคนที่คุณรัก